เป็นครั้งแรกที่มางานเราอายที่สุดในชีวิตเลยอีดอก
คือ มันอายเกินไป เอ้ยดอกสนุกมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เราสินี Society
สินีโซ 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 สินี Society เฮ้ยดอกนมขาด ทุกคนค่ะ ล่าสุดนมขาดแล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเห็นพวกเราใส่นมเลย แต่ว่าอะไรรู้ไหมคะ ทุกคนสามารถกด join member ได้แล้วนะคะ เพราะการ join member ของคุณจะไม่เสียเปล่าเลย เพราะมันจะกลายเป็น นมใหม่
นมใหม่
ดังนั้นนะคะ กด join member ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือถ้าหาไม่เจอกดใน description box ที่เป็นลิงก์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ รับชมคลิปให้สนุกนะคะ ไปค่ะ สินี Society วันนี้จริงๆ เนี่ยก็คือพวกเราจะไปงานฮิวหวีกันทุกคนกับสินีโซเหมือนเดิม แต่ว่าคือตอนนี้เธอรู้สึกมีความเจ็บคอแล้วก็เลยเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอควรถ่ายไหมวะ <laughs> แค่นั้นแหละ
อย่ามาจับหนูนะ
ให้ทายว่าอีนี่มันแต่งเป็นอะไรคะ
เหมือนฟ้า
อุ้ยอีดอกตกใจหน้าตัวเองเวอร์ งงมากช่างแต่งหน้า อยู่ๆไปช่วยทำจีวรก่อนแล้วทิ้งหน้ากูไว้แบบนี้ <laughs> ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่าพวกพี่แต่งเป็นอะไร ไม่หรือจริงๆแล้วมันคือการพาดตรงช่วงนี้ก่อนค่ะเป็นการพันตรงคล้ายๆสบายอ่ะ แล้วเอามือออกไปใส่ยังไงเนี่ย
มันยาว
มันต้อง ดูละต้องตัดเอามาห่อข้างล่างอันนึงก่อนแล้วที่ชิ้นที่เหลือเอามาห่อครึ่งบน
อ๋อ ไม่หรือไม่งั้นนะก็แค่ใส่กางเกงแหละใส่กางเกงซ่อนเอา
ไม่จะเป็นครูบาแบบไหนก่อน บา นั่นแหละ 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 ครูบาอย่างเงี้ย
เอาจริง
ครูบา
ก็เหมือนแล้วนะเนี่ย
เหมือนจะ
ครูบาก็อย่างนี้แหละ
ได้แล้วแหละ
มาลุมมาตุ้ม เออ ได้อยู่
อะไรหมูเด้งลองดิ
ครูบาเป็นอย่างนี้แหละ
เหมือน
เดี๋ยวเราไปวิ่งหนีที่งานผีเต็มเลยครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
คนต้องรำคาญเหรอแน่เลย
กูจะบ้าตาย
แล้วกูเหมือนเร็วอะไรขนาดนั้น
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย ต้องมีซีนเดินเปิดตัวนะคะอย่าลืม
หมูเด้งเนื้อชมพูเชียว บอกแล้วเป็น3ตัวไปเลย
เป็นไอเดียแบบว่า last day สุดอะพี่ เพราะว่าต้อง confirm คนทำชุดไง
เออ
ซึ่งเรียกนี่ว่าชุดได้ป่าวะอีดอก
ซีเรียสมาก
อย่าเรียกว่าทำชุดเลย
เรียกว่าผ้าเศษผ้าอีดาวฝากซื้อผ้า
แต่ไม่ซีเรียสมากกูจะทำยังไงดี
ได้แล้ว แม่ขาหมู ขาหมู หมูเด้ง หมูเด้ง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  ได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเอาเข็มกลัดติดตรงนี้
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย ครูบา
ได้ปะ
แต่มันก็มีความอย่างที่อีลิกบอกมันก็มีความเหมือนลิงด้วย
เนี่ยเก็บเดี๋ยวเก็บข้างหลัง
ดีๆนะ
เหมือนอันนี้อยู่นะชิมแปนอยู่นะ
อ่ะแล้วของมึงทำไง
ทำเหมือนกันนี่แหละ อุ้ยแต่งได้อีกสักอ๋อแต่งไหม
ซื้อทำไมเยอะแยะวะเนี่ยอีดอกผ้าแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนั่งรอบงแดกค่ะ
วันนี้เราเมนูของเราเป็น
ข้าวผัด
ข้าวผัดกับไข่ดาวนะคะ
หมูเด้งจานนี้แปลกจัง
ไม่
เคี้ยวอะไรทำไง น่ารำคาญ แล้วตอนนี้อีที่เหมือนครูบาจริงๆอีดอกได้ก่อนแล้ว
ครูบาเสริมตาย
ครูบราอีดอก ในที่สุดค่ะพวกเราทั้งหมูเด้งและครูสปอร์ตบาร์ก็มาถึงงานเรียบร้อยแต่ต้องแต่งตัวกันก่อนอีกหนึ่งเซต
แล้วอีดอกให้กูเป็นพระ แล้วกูอ่ะทั้งหวานทั้งชะนีสุดอ่ะ เสือกให้กูเลือกให้กูเป็นพระอีดอก คือแบบว่าปีนี้นะคะอาเธอร์เป็นคนคิดนะคะถ้าบงก็ขออนุญาตโทษอาเธอร์ได้เลย
โทษคุณเรื่องอะไรนะ อ๋อหมายถึงว่า
ทั้งคอนเซ็ปต์ทั้งชุด
ไม่เป็นงานด่วนคือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรายุ่งมากอีดอก
ฉันวันใน miracle ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามายืนสามคนนี้
อายอ่ะ ไม่อยากเข้างานเลยเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่มางานแล้วอายที่สุดในชีวิตเลยอีดอก
ไม่เรามาในฐานะแขก VIP อ่ะอี
มีปัญญาแค่นี้เหรอ ยังดีนะกูยังสวยอยู่
อ่ะเดี๋ยวเรายืนโพสเสร็จดิเรายืนโพสเสร็จดิพวกเรามาเร็ว พร้อมเลี้ยงเขาสาวๆ
ดูหน้าดิ
เอากล้าตอบ แล้วคนจำได้ว่าเราไม่แต่งน้อง
พวกมึงเลิศมากวันนี้ จริงๆไหน
มีแต่คนสวยๆอ่ะ มีแต่คนสวยๆแล้วอย่าเธอเอากูมาแต่ง
เราพวก หมูเด้ง ขาหมูไม่ละคือไม่ได้เป็นหมูเด้งที่สามเป็นขาหมูอีดอก คือ มันอายเกินไป
อาย
ทุกคนเยอะมาก แกเลิศมากตอนเนี้ย
แกก็เลิศ
นี่แหละค่ะสีอะไร มีคนถามว่าเราเหมือนหมูเด้งหรือเราเหมือนลิง
ขออนุญาตบังตัวเองไว้ก่อนนะ อีดอกเป็นครั้งแรกที่มางานเราอายที่
เกิดมาไม่เคยอายเท่านี้มาก่อนในชีวิต
พี่ติ๊บสวยมาก เหมือนพี่ทำหน้าแบลอยู่ตลอดเวลาเลยเปล่า
มึงแล้วเหมือนกูเข้าห้องน้ำเหมือนหนูสองตัวยืนฉี่
ตอนนี้เรา
เหมือนหนูบ้าน
กำลังรอกูบราอยู่นะคะทุกคน
เหมือนหนูบ้านมันฉี่ในห้องน้ำ
Enjoy นะคะ วันนี้เมาให้สุดเลยนะคะ พี่เมาสวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ
จำฟังนะกูจำใครไม่ได้เลยเนี่ยเดินมากูต้องมาดูหน้าใกล้ๆถึงจะรู้ใครเป็นใครไอ้สัส
จะเดินไปไหนล่ะ ได้บอกได้บอก
จะได้ กูให้เลย
ครูสปอร์ตบาร์
กูให้เลย
สปอร์ตบาร์
ก็เห็นว่ามีผีเยอะอ่ะรู้จักผีกันหมดแล้ว
Enjoy นะพี่ พี่ดูสภาพแต่ละบุคคล ปวดได้เลย
มือลองถ่ายตัวเองสิ
เอาไหนดูดิถ่ายกูดีถ่ายกูดี กูอยู่ทุกรูปค่ะ Getty Image รู้จักปะ
อีดอกขำกิ้งลิงกับหมา ใช่เหรอ
<laughs>
เป็นสกู๊ปร้องเพลงเพราะมากนะ ถ้ามันแบบยอดวิวยังไม่ขึ้นก็เขียนว่า ในงานมีหมูเด้ง
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เป็นหน่อยนะ อันนี้ลูกค้า Grab เอง Grab Selection Master กินของพวกเรา Enjoy ครับวันนี้ขออนุญาตจนหน่อยเร็ว
สนุกมากค่ะสนุกมากค่ะ มาดูกันว่าใครจะเบาก่อน
แก้วนะคะห้ามไปลงห้องน้ำหมดเลยเหรอ ได้
แต่รายการสนุกมากเลยนะมีแต่คนชมว่า
ขอบคุณมากก็พออยู่พวกนี้แหละ อีติ๊บลูกค้า Grab เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เป็นครูบา
ทำไมวันนี้ไม่ใส่นมมา ไม่ใส่นะคะ
สวัสดีค่ะอ๋อเหรอ อีหนุ่มมากเป็นแบบนุ่ม อันนี้แต่เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นหมาประกวด
แล้วเป็นสัตว์ที่เราเป็นสัตว์เหมือนกันเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวคะ
มีหมามา กลุ่มเดียวกันได้ฉันเป็นแมงมุมไง
<laughs> อีนี่แหละที่ทำชุดให้ฉันอีพีจังก็แหละ
แกไม่ได้ทำเรียกว่าฝากซื้อผ้า สมัยก่อนยังไม่มีจักรค่ะคุณแม่ ถามแล้วนะกูจะให้กูทำอะไรให้หรือเปล่าไม่เป็นไรมึงเอามาเดี๋ยว
กลัวไม่ทันฉันกลัวไม่ทัน
ดีดาวด้วย
สะใจมาก ไอ้เหี้ยขนลุก
คอยสับอะเจ๊
เจ็บคอไปหมดเลย
ไข่จิ้นอ่ะ โลกมันร้อนตอนนี้ก็เลยต้อง
วันนี้น่ารักมากเลย เอา เอ้ยสนุกมากเลยอ่ะ
เจบางคุงเนาะเจบางคุงเนาะ
อยากให้ทุกคนรักกัน
กูดมิกซี่กูดมิกซี่กูดมิกซี่เอามีปะวะ มีกูดมิกซี่ปะ
มีแต่แบดอาร์ลี่ตรง
อ้าวแบดอาร์ลี่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หลักฐานคาคอ
เห็นนะคะ
ไม่
พี่หนูไม่ได้ดู
ไอ้ดาปานเป็นปานค่ะ
ขอให้เขาอยู่ได้นะคะ
ซูมได้ไกลมากเลยอ่ะ
คุณสิบไปเลย สัมผัสของจริงแล้วมือเลอะหมดเลย
สัมผัสอีกรอบได้ไหมฮะ
ตรงไหนดีคะ
อยากสัมผัสตรงไหนดีฮะ
ใช้ปากสัมผัสได้ไหมคะ
ตรงไหนดีฮะสัมผัสตรงไหนดี
อย่ายุ่งกับสิ่งของอย่ายุ่งกับสิ่งของเขาอย่ายุ่งกับสิ่งของเขา
อยากตัวสีแดงมาก
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
อีคูบา
พี่โอเคไหม
มึงถามคนไม่ตอบเลย
ให้กดอะไรมาลงที่หนู ตอนนี้เราสินี society
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส จะยืนตากฝนได้ไร้เพียงลำพัง
สุดยอด อีลิทแคร์อีลิทแคร์เลย อีลิทแคร์มากๆเลย
ได้ไหมโปรดเลือกฉันเป็นคนรักอีกครั้ง
ไปเร็วจัง
ไปงานต่อ
ไปไหนเอ่ยสตรอเบอรี่มรกต
นี่มันช่องซีนีโซไซตี้ แล้วคุณวางไปไหนล่ะ
อยู่นี่
เอาใหม่
แก
ซีนี society เอาอัดไปดิจะอัดซีหี
จะบอกว่าโชว์แกเลิศมากเหรอ
จ้ายังไม่ได้ออกเลย
อาจิกผู้ชายโชว์ดิโชว์เด็กมันดิหนู
ตอนเล่นละครเล่นแข่งเป็นหีเนี่ย
แต่ชอบแล้วมาขำไอ้อีดอกให้มึงขำไง
กลับดีๆกลับดีๆ
ได้ไปเจอกันซีนีค่ะฝาก action ด้วยนะคะคาเชล่านะคะก็ ACTIONDHA ตัดลงด้วยนะถ้าไม่ตัดเดี๋ยวเจอกัน
เส้นหานะคะ
action นะคะ action คาเชล่านะคะ
เป็นไงบ้างพวกเราตอนนี้สภาพ
ปกติดีพี่
เหมือนเมื่อวานไหมคะ
เหมือนเมื่อวานเลย
วันแย่กว่าเหรอ ยิ้มให้กล่องหน่อยครูบาครูบาซีดี สภาพครูบาไม่ได้
ซีนี Society สนุกเราหรือยังล่ะ
อาหารใน Grab Master นักกินอันไหนแซ่บที่สุด
จับยวน ก๋วยจับยวนอันสดร้อน
น้องบ้านฮะน้ำพี่หน่อยเร็ว โอ้ยคนนี้หรือเปล่า จับได้แล้วลีลีเข้าสาร ลีลีเข้าสารเลย ลีลีเข้าสารแล้วมีแฟนหรือยัง
อ้าวมีแล้ว
จบไม่เลยละ
คือเซ็กชวล
นี่ ได้ไปก็เรา ได้แล้วมีแฟนหรือยัง อยากมีแฟนชื่ออาริอาน่ากันเดย์ไหมคะ อาริอาน่า
มี something
อยากไหม
หมูเด้งอะไรอ่ะน่ารักมาก ไม่กูมายังดูไม่ออกเพราะนึกว่าแฟชั่นอยู่ แต่หมูเด้งกูเห็นแต่ไกลเลยนึกออกปะน่ารักมาก
นี่ดอกเหรอเมื่อกี้จับมือ
ใช่
จับมือกับทิยาเมื่อกี้
ใช่เป็นตีมแบบแข่งกันอีกปีหนึ่ง
แล้วใครชนะ
ปีนี้อยู่แล้วจริงๆอ่ะกฎการตัดสินมันไม่ค้าสายตาอยู่แล้ว
ไม่ไหวจริงค่ะ คุณอาริยาน่าจันเม รักกันสิเนาะ ทำไมไม่ยิ้มเลยทำไมนางงามคนนี้ไม่ยิ้มเลย โอเคเข้าใจแล้วทำไมไม่ยิ้ม
เฮนนฮัลโหลพี่ติด อาลิกี้โต เราไม่สามารถควบคุมมันได้หรอก ทุกคนคะทุกคนคะ เราไม่สามารถควบคุมมันได้แล้วค่ะ
กายแก้ว
ไม่เห็นรู้เลยว่าเสื้อผ้ากูทำอะไรได้ขนาดนี้
จับได้แล้ว
ถ้าปล่อยเลย
มึงเล่นเกมก่อนอีสัตยอนทำหน้ามึงแดงๆแบบเนี้ย
ยอมรับไม่ได้ที่
ในงานเนี้ยมันมีคนตัวแดงไม่กี่คนอย่าบอกนะว่ามึงเล่นกับเขาอะ
หนูไม่เล่นกับเขาเขาเล่นกับหนู
กูห้ามแล้วนะ กูห้ามเอง
มึงห้ามไปแล้วเหรอ แล้วมันฟังเปล่า
ก็เขาดึงดูดทางเพศ
ตอนนี้สิ่งที่งงคือว่า อีลิก มึงล้างหน้าเพื่อที่จะหน้าเละทำไมวะ
หน้ามือเละกว่าอีก
หน้ามึงเอาดีๆ
เอาวิกมา
อะไรวะ
สินีโซ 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 สินี Society.